สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก วันนี้ดิฉันศรีสุดาพุ่มชม อาจารย์สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส ภาควิชาภาษาตะวันตก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ดิฉันขอนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศส และกิจกรรมความร่วมมือของประเทศฝรั่งเศสกับประเทศไทยนะคะ ขอเรียนว่าข้อมูลส่วนใหญ่ได้มาจากเพจ Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะคะ สำหรับข่าวแรกนะคะ ก็คือข่าวนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสได้รับรางวัลโนเบล ประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ ใน2สาขาด้วยกันก็คือ สาขาฟิสิกส์และสาขาเคมีนะคะ โดยเมื่อวันอังคารที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ได้มีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบล สาขาฟิสิกส์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 นะคะ ก็คือได้แก่นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส จำนวน2ท่านด้วยกัน คือ นายเพียร์ อากอสตินี และนางอาน ลิลิเย่นะคะ โดยทั้งสองได้รับรางวัลดังกล่าว ร่วมกับนายเฟอร์รัน คลาสนะคะ นักวิจัยชาวออสเตรียฮังการี จากผลงานวิจัยร่วมกันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของอิเล็กตรอนภายในอะตอมและโมเลกุลค่ะ สำหรับฝ่ายหญิงนะคะ นางอาร์ลูลิเย่เนี่ยถือเป็นสตรีคนที่ 5 ในประวัติศาสตร์นะคะ ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ค่ะ ต่อมาในวันพุธที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ก็ได้มีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีค่ะ ได้แก่นายมุนชี บาเวนดี นักวิจัยชาวฝรั่งเศส อเมริกัน ตุนิเซีย และนักวิจัยชาวอเมริกันอีก2ท่านนะคะ ประกอบด้วยนายหลุยส์ พรุส และนายอเล็กซี เอกิมอฟ จากผลงานวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาควอนตัมดอทค่ะ ซึ่งการมอบรางวัลโนเบลในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการเชิดชูคุณูปการของนักวิจัยชาวฝรั่งเศส ที่มีต่อวงการวิจัยวิทยาศาสตร์ระดับโลกอย่างต่อเนื่อง และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศฝรั่งเศสยังคงยืนอยู่แถวหน้าในด้านนวัตกรรมวิทยาศาสตร์นะคะ ข่าวที่2นะคะ เป็นข่าวการนำส่งดาวเทียม ทีออส 2 ของไทย ซึ่งสร้างโดยประเทศฝรั่งเศสขึ้นสู่อวกาศนะคะ ในคืนวันที่ 8-9 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ จากท่าอวกาศยานเฟรนช์เกียนานะคะ หรือเกียนาสเปซเซ็นเตอร์เมืองกูรู เฟรนช์เกียนาประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งเฟรนช์เกียนาเนี่ยเป็นดินแดนพ้นทะเลของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาใต้นะคะ โดยดาวเทียม THEOS 2เนี่ยได้ถูกนำส่งด้วยจรวดเวก้านะคะ ขึ้นสู่วงโคจรอย่างราบรื่น โดยมีนางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม นายปกรณ์อาภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือชิสดานะคะ และนายโอลิวิเย ชานเว ผู้อำนวยการภูมิภาคบริษัท Airbus หรือถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสจะอ่านว่า Airbus นะคะ ร่วมนำส่งดาวเทียม THEOS 2นะคะ การสร้างดาวเทียม THEOS 2นี้เป็นผลจากความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างชิสดาของไทย กับบริษัท Airbus Defence and Space ประเทศฝรั่งเศส ในการจัดสร้างและการปฏิบัติการดาวเทียมดวงดังกล่าวนะคะ ดาวเทียม THEOS 2จะโคจรที่ระดับความสูง 621 กิโลเมตรจากพื้นโลกค่ะ มีการติดตั้งเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่ทันสมัย ซึ่งจะให้ข้อมูลที่สำคัญแก่ประเทศไทย เพื่อนำไปพัฒนาสร้างประโยชน์ได้ในหลากหลายมิตินะคะ เช่น การบริหารจัดการเมือง การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการภัยธรรมชาติ และการบริหารจัดการเกษตรค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้วยศักยภาพในการถ่ายภาพและผลิตภาพสีรายละเอียดสูงในระดับ 50 เซนติเมตรนะคะ ดาวเทียม THEOS 2ก็จะทำให้ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศค่ะ ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศ ทางด้านภูมิยุทธศาสตร์นะคะ ที่มีรายละเอียดสูงมากได้อย่างเต็มที่ค่ะ ข่าวที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นข่าวการจัดแสดงงานศิลปะบนกำแพงด้านนอกของสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยค่ะ ซึ่ง สถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะคะ ตั้งอยู่ในซอยเจริญกรุง 36 นะคะ หรือ อีกชื่อหนึ่งของซอยนี้ก็คือชื่อถนน Rue de Brest นะคะ โครงการนี้นะคะเป็นความคิดริเริ่มของพณท่านเทียรีมาตูนะคะ เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย กับคณะทำงานขององค์กรอนุรักษ์ไร้พรมแดนนะคะ หรือ Restaurateurs Sans Frontières นะคะ ซึ่งนำโดยนายโคแบร์ บูแกรงนะคะ ร่วมกับคณะวิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล รัตนโกสินทร์นะคะ ได้ร่วมกันรังสรรค์งานศิลปะต้นแบบอันประกอบไปด้วยภาพจิตรกรรมที่จัดแสดงรอบกำแพงด้านนอกของสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศส ณ กรุงเทพมหานครนะคะ เพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์อันรุ่มรวยและหลากหลายระหว่างประเทศไทยกับประเทศฝรั่งเศสค่ะ ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถเดินทางมาชมได้ทุกวันนะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถชมผลงานทั้งหมดและอ่านคำบรรยายงานแต่ละชิ้นได้ในเว็บไซต์ของสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสนะคะ โปรเจกต์นี้นะคะยังได้รับการช่วยเหลือและการสนับสนุนจากหลายฝ่าย รวมถึงภาคเอกชนของฝรั่งเศส บางส่วนที่ประกอบธุรกิจในประเทศไทยค่ะ เช่นบริษัทผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมก่อสร้างแซงโกแบงนะคะและเด็กซ์ทรา ซึ่งทั้งสองบริษัทเนี่ยได้ใช้ความรู้ความชำนาญของฝรั่งเศสมาประยุกต์ใช้เพื่อทำให้โครงการสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ ดิฉันขอยกตัวอย่างภาพมาบรรยายให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ โดยคำอธิบายภาพจัดทำโดยคณะนักเรียนของโรงเรียนฝรั่งเศสนานาชาติกรุงเทพค่ะ ภาพแรกนะคะเป็นภาพศิลปะไทยหลากหลายรูปแบบ รอบพีระมิดลูฟร์นะคะ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประกอบด้วยพีระมิด5หลัง ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นพีระมิดกลับหัวนะคะ เป็นผลงานการออกแบบของสถาปนิกชาวอเมริกันเชื้อสายจีนที่มีชื่อว่าเป้ยอี้หมิงนะคะ ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช 2532 ภาพนี้เป็นการนำเอาพีระมิดลูฟร์3หลังมาไว้ในภาพนะคะ มีศิลปินหลายหลายท่านเนี่ยมาร่วมกันเล่นกับสิ่งก่อสร้างที่ทำจากแก้วและโลหะชิ้นนี้ อาทิ JR ศิลปินสตรีทอาร์ตชาวฝรั่งเศส ซึ่งได้ใช้ภาพหลายร้อยภาพมาแปลงโฉมพีระมิดให้เกิดเป็นภาพลวงตา ในปีพุทธศักราช 2562 ส่วนพีระมิดสองหลังที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นภาพตัดต่อผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ศิลปินชื่อดังของชาวไทยนะคะ ผู้ชื่นชอบรูปทรงสามเหลี่ยมเป็นพิเศษ เพราะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตและพระพุทธศาสนา ผลงานนี้ได้รับการออกแบบอย่างจงใจให้มีความหนัก และมีองค์ประกอบทับซ้อนมากมายในภาพนะคะ เช่นภาพร่างมนุษย์ในจินตนาการ สิ่งมีชีวิตรูปร่างแปลกประหลาด และภาพพระพุทธรูป นอกจากนี้ยังมีการใช้สีทองแต่งแต้ม ซึ่งชวนให้นึกถึงแผ่นทองคำเปลว ที่ใช้ในพระคัมภีร์พระไตรปิฎก เพื่อเติมแง่มุมความศักดิ์สิทธิ์ลงไปในผลงานค่ะ ภาพที่2นะคะ เป็นภาพเมืองกักกะซอนนะคะ ที่รับการปกปักจากยักษ์ทวารบาลค่ะ เราลองย้อนกลับไปในยุคศตวรรษที่ 14 นะคะ ณ เมืองกากาซอน ซึ่งเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงของแคว้น ออกซิตานีนะคะ เมืองนี้มีชื่อเสียงเพราะมีป้อมปราการของยุคกลางนะคะ ตัวเมืองมีกำแพง2ชั้นล้อมรอบ ซึ่งประกอบด้วยหอสังเกตการณ์จำนวน 52 แห่ง หนึ่งในประตูทางเข้าเมืองกากาซอนนะคะ มียักษ์2ตนที่มาจากประเทศไทย และได้มาปรากฏตัวในศตวรรษที่ 14 เป็นผู้เฝ้าประตูเมือง ยักษ์เหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีใบหน้าที่มีลักษณะเฉพาะนะคะ ก็คือมีตากลมโปน และมีเขี้ยวยื่นออกมา มีผิวสีเขียวหรือสีม่วงนะคะ เราเรียกว่ายักษ์สา ผู้พิทักษ์สองตนที่เห็นในรูปภาพนี้ ได้รับเลือกให้ปกป้องวัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในกรุงเทพตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ค่ะ ภาพที่ 3 นะคะ เป็นภาพการผสมผสานทางสถาปัตยกรรมในลุ่มแม่น้ำลัวนะคะ ปราสาทที่ตั้งอยู่แถบลุ่มแม่น้ำลัว ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเฉพาะทางสถาปัตยกรรมร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือ สร้างขึ้นหรือมีการบูรณะครั้งใหญ่ในช่วงศตวรรษที่ 15 และ 16 ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ราชสำนักของกษัตริย์ฝรั่งเศส เริ่มก่อตั้งขึ้นในภูมิภาคหรือบริเวณโดยรอบนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าปราสาททั้งหมดมีสีอ่อน เนื่องมาจากการใช้หินปูนในการก่อสร้างทำให้ตัวปราสาททั้งหมดดูสว่างและตัดกับสีทึบของหลังคาที่ทำมาจากหินชนวนนะคะ ปราสาท ชาโตดูเซ่นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้ชาลแปโรเขียนนิทานเรื่องเจ้าหญิงนิทรา ปราสาทชาโตเดอชองบอร์มีความเกี่ยวข้องกับรัชสมัยของพระเจ้าฟองซัวที่1 เนื่องจากเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาปราสาทกว่า 3,000 แห่ง ริมแม่น้ำลัว ปราสาทชาโตเดอโชนงโซ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปราสาทสุภาพสตรี เพราะสร้างและได้รับการบูรณะโดยสุภาพสตรีหลายท่านในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ซึ่งมีส่วนเสริมสร้างทำนุบำรุงและอนุรักษ์ปราสาทแห่งนี้ สุดท้ายนะคะ จากปราสาทชาโตเดโนเซซึ่งสามารถมองเห็นไร่องุ่นที่ผลิตไวน์โดยใช้องุ่นขาวที่มีชื่อเสียงของฝรั่งเศส ความสว่างของปราสาทเหล่านี้ทำให้เรานึกถึงวัดร่องขุ่นในประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดเชียงราย หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดสีขาว สร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์จิตรกรชื่อดังนะคะ สีขาวของวัดนี้แสดงถึงความบริสุทธิ์ของพระพุทธศาสนา ตัวโบสถ์และงานประติมากรรมต่างๆ ล้วนฝังด้วยกระจกที่สะท้อนแสงระยิบระยับ เพื่อสื่อความหมายถึงการนำพาพุทธศาสนิกชนไปสู่นิพพาน วัดแห่งนี้ยังก่อสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์และมีลักษณะเฉพาะไม่เหมือนวัดอื่นที่สร้างตามธรรมเนียมดั้งเดิม โดยวัดนี้สร้างและตกแต่งเป็นแบบศิลปะร่วมสมัยนะคะ ที่ 4 นะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะคะ คือภาพเดินเล่นตามสไตล์ไทยฝรั่งเศสริมฝั่งแม่น้ำแซนค่ะ แผงขายหนังสือนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์กรุงปารีสนะคะ และเป็นร่องรอยสุดท้ายของการค้าขายตามท้องถนน รวมถึงอาหารข้างทางที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยสร้างสีสันให้กับท้องถนนในเมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศสนะคะ แต่ในกรุงเทพมหานครนั้นสิ่งเหล่านี้ยังคงเฟื่องฟูอยู่ เช่นเดียวกับที่อื่นๆในประเทศไทยนะคะ แผงขายหนังสือเหล่านี้จะรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณริมฝั่งขวาของแม่น้ำแซน จากสะพานที่ชื่อมาคีไปจนถึงเกดูลูฟและฝั่งซ้ายจากเกเดลาตูคแนนไปจนถึงเกโวนแตกนะคะ ใกล้กับมหาวิหารโนเทอร์ดามเดอปารีหรือมหาวิหารโนเทอร์ดามแห่งกรุงปารีสนะคะ มีผู้ขายหนังสือมากกว่า 200 ราย โดยแต่ละร้านมีขนาดกว้าง 8 เมตร และเปิดโล่งกลางแจ้งอย่างแท้จริง แผงหนังสือหรือที่เรียกกันว่า Boîte à livres นะคะ กว่า 900 ร้าน รวบรวมหนังสือเก่าและหนังสือมือสองเกือบ 300,000 เล่มนะคะ ยังไม่นับรวมนิตยสาร สแตมป์และการ์ดสะสมอีกจำนวนมาก แต่โปรดระวังมีแค่เพียงแผงเดียวเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ขายของที่ระลึกเกี่ยวกับปารีส เครื่องประดับตกแต่งต่างๆ และอุปกรณ์แกดเจ็ตต่างๆ การมีอยู่ของแผงหนังสือเหล่านี้มีส่วนทำให้ริมฝั่งแม่น้ำแซน มีเสน่ห์และช่วยสร้างความมีชีวิตชีวา สร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม รวมไปถึงมรดกทางวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ กล่องบรรจุหนังสือ สีเขียวตู้บรรทุกหนังสือ หรือที่เรียกกันว่าแวร์วากง ได้รับการควบคุมให้กลมกลืนกับสีของรถไฟใต้ดิน น้ำพุวอลเลส และเสามอริส หากแผงขายหนังสือในปารีสได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเมืองหลวงอื่นๆ เช่นออตตาวา ปักกิ่ง หรือโตเกียว แต่ไม่ใช่กับกรุงเทพมหานครว่าความสนใจที่มีต่อถนนในประเทศไทย นั่นคือแผงขายปลาหมึกแห้ง เริ่มจากการบดปลาหมึกด้วยมือหลายๆ ครั้ง เพื่อทำให้นุ่ม ปลาหมึกบาง ราวกับกระดาษ หั่นปลาหมึกเป็นชิ้นแล้วย่างบนเตาถ่านเล็กๆ และเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสจัด และนี่คืออาหารข้างทางทั่วไป เป็นอาหารว่างที่ทานเพลินขณะเดินไปตามท้องถนน รายการก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสดทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร ได้ทาง FM 107.25 MHz และทางออนไลน์ www.nuradio.ac.th ทุกวันเสาร์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีหรืออีกช่องทางหนึ่งทาง YouTube ชื่อ NURADIO นะคะ สวัสดีค่ะ